สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เดือนจะมาทำ ฉู่ฉี่ ปลา ทอดกรอบๆทำให้ลูกให้สามีกินให้หลานกิน เรามี ผัดกับมีผักกะเพรานะคะผักกะเพรากำลังจะเด็ด เดี๋ยวเรามาเด็ดใบกะเพรากันค่ะ วันนี้เรามาดูอันนี้ดีฝ่าใบกะเพราหอมๆเด็ดมาจากสวนนะคะ ดูค่ะ กะเพรา นี่ค่ะกะเพรางามๆเลยค่ะเด็ดมาจากสวน เครื่องเคียง ทอดปลาเสร็จแล้วเราก็มาเด็ดกะเพรากันเดี๋ยวจะทำฉู่ฉี่ ตอนนี้ ลูกกำลังนอนค่ะ เราต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวเขาตื่นมาก็จะได้กินเลยค่ะ ลูกสะใภ้ก็นอนอยู่นะคะ นี่ ต้องรีบทำทอดปลาเสร็จแล้วได้ปลามาสดๆเลยค่ะ ปลาขยงปลาเนื้ออ่อน งามๆทอดเสร็จแล้วเราก็มาทำฉู่ฉี่กันแต่ต้องเด็ดใบกะเพราก่อน เช้านี้ไม่มีอะไรมากค่ะหุงข้าวเสร็จแล้วต้องรีบทำเดี๋ยวหลานน้อยตื่นไม่มีเวลา ต้องทำรีบทำ นี่ค่ะเด็ดใบกะเพรา เร่งด่วนมากเลยค่ะ พอดีมันตรงกับเสาร์อาทิตย์หลานไม่ได้ไปโรงเรียนตื่นสายได้ แม่ก็ต้องรีบทำ มีงานใหญ่หลายอย่างที่จะต้องทำอีก ตอนนี้ทำกับข้าวให้ลูกกินก่อน ลูกก็หิวแล้ว เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปดู หลังบ้านกันว่ามันมีอะไรบ้างปลูกผักไว้เยอะแยะเลยค่ะ มีผัก มะละกอ มีมะละกอมี หลายอย่าง ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวแม่จะทำฉู่ฉี่แล้วนะคะ เสร็จแล้ว จะได้มากินกันค่ะ อย่างนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว มีรายการวันอื่นเดี๋ยวจะทำต่อไปอีกค่ะจะให้ดู แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ